วันนี้น้องต้นข้าวมารับยาฟรีสิทธิบัตรทองที่ร้านคลังยาอู่เรือ ขั้นแรกนำบัตรประชาชนมาให้พร้อมเลยนะคะ ขั้นที่2เนี่ยก็ให้น้องๆหนูๆที่มารับบริการสวมใส่แมสให้เรียบร้อยเลย สวมใส่เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสนะคะ แล้วก็เชื้อแบคทีเรียที่จะแพร่กระจายไปสู่คนอื่นๆในร้านนะคะ ขั้นที่3หยิบบัตรคิวได้เลย ต่อไปก็จะเป็นการชั่งน้ำหนักนะคะ กรณีน้องมากับผู้ปกครองก็ให้ผู้ปกครองช่วยจำนะคะ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ พอชั่งน้ำหนักเสร็จก็เดินทางไปวัดส่วนสูงเลย อยู่ไม่ไกลกันนะคะ พอวัดส่วนสูงได้แล้วก็จดบันทึกไว้นะคะ หรือถ้าจำได้ก็จำไว้เวลาให้เภสัชกรซักประวัตินะคะ ต่อไปให้นั่งรอเรียกคิวค่ะ พอถึงคิวแล้วเนี่ยเภสัชกรก็จะเรียกไปนั่งนะคะ แล้วก็มีการซักประวัติที่เราได้ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะคะ แล้วก็ได้ถามไถ่ถึงอาการนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนที่เตรียมมาเนี่ยก็จะใช้ในการตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ดึงสิทธิ์เข้ามาในระบบนะคะ แล้วก็ทำการจ่ายยานะคะ พอจ่ายยาเนี่ยเราก็จะอธิบายวิธีการใช้ยานะคะ โดยละเอียดนะคะ กรณีน้องที่สามารถมาเองได้นะคะ ลงมาจากรถเตรียมอุปกรณ์ตามนี้ให้พร้อม แล้วก็มารับบริการด้วยตนเองได้เลยค่ะ พอเภสัชจ่ายยาเสร็จนะคะ ก็จะทำการถ่ายรูปนะคะ ก็จะมีบัตรประชาชนนะคะ ถ่ายคู่กับยา แล้วก็ถ่ายคู่กับหน้าของน้องนะคะ ซึ่งบัตรประชาชนกับคนรับยาต้องเป็นคนเดียวกันนะคะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ